เริ่มได้
เอาด่านอะไรนี่นะ ด่านนี่ ไอเออ
ทำอะไรครับ
นั่นแกนเลมอนครับ
โอเค อันนี้ช่อง YouTube เหรอครับ
ใช่ครับนี่คือต่อท่าครับ
โอเค ที่ก่อสร้าง อุ้ยเล่นมีด น่ากลัวเปล่า
ไม่ครับไม่ขอผอม
อ๋อ โหลดนานจัง
ใช่ครับ
แบบ
อ่ะ โอ้โห
จะสร้างอะไรครับ
สร้างเหรอ
พูดดังๆนะสร้างอะไรครับ
สร้างอะไรครับ
ไม่โฟก็จะกำลังจะสร้างอะไร
กำลังสร้างอะไร
โฟกำลังจะสร้างอะไรครับเนี่ยกำลังจะสร้างอะไร
สร้างเหรอ
โฟจะเสกอะไรโฟกำลังจะเสกอะไร
เสก
หาอะไรอยู่
หา เนี่ย
รถเหรอ อ๋อ
นี่คือรถไฟครับ
โอเค
คือรถไฟ อ่ะ
พูดไปด้วยพูดไปด้วย
อ่ะ เราสร้างรถไฟครับ คือรถไฟครับ รถไฟนี่ คือด่านมืดครับ
อืมตอนมืด
ใช่ เด็กปืน
อืม
ปืนไนเปอร์
โอ้โห อันนี้คือปืนอะไรครับเนี่ย
ปืนแน่
ปืนแนว
ประตูรั้วหน้าบ้านก็ล็อกแล้ว
มีเสียงเพลงด้วย
ปืนแคท
ปืนแคท อ่า
เมื่อคืนไปนอนไหนมา
เฮ้ย สไปเดอร์แมนเนี่ย โอ้
เมื่อคืนไปไหนมา
โอ้ไม่สไปเดอร์แมนป่ะเนี่ย
เมื่อคืนไปไหนมา
อะไรกันคะเนี่ย นี่คุณจะขังฉันไว้อีกคนเหรอคะ
เฮ้ย นี่ลุงประยุทธ์นี่นะ
ฉันถามก็ตอบมาเถอะนะ
ลุงตู่นี่นะเมื่อกี้
ฉันจะไปไหนได้คะ
ใช่
ฉันก็แค่นอนไม่ค่อยหลับอะก็เลยออกไปเดินเล่นนิดนึงเท่านั้นเอง
แน่ใจ
แน่ใจสิคะ แล้วคุณจะให้ฉันไปไหนในบ้านคุณเนี่ย
ก็แล้วแต่
ลองเช็คกล้องวงจรปิดดูสิคะ จะได้รู้ว่าเมื่อคืนไปไหน สารแหน่ ใครให้ออกความเห็นไม่ทราบจ๊ะ ค่ะ เช็คกล้องวงจรปิดเลยก็ได้ค่ะ ถ้าคุณทอยไม่เชื่อ
โอเค
จะทำให้ลำบากไปทำไมแล้ว เรื่องแค่นี้เอง
ใช่ไหมล่ะคะ จะทำให้ยุ่งยากทำไม
เสียเวลา เสียงอะไร โอ้ จะอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเช้าเนี่ย
เรายิงซอมบี้ครับ
อ๋อไหนซอมบี้อ๋อนั่นเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
จำได้
ยังไกล ยิงโดนเปล่า
โดนอ่ะเห็นไหม
อ๋อมันขึ้นบอกนั่นเหรอ
ใช่
อ๋อ เฮ้ย
ไม่โดน
โอ้โห
ยิง
โดนซอมบี้
ต้อง ยิงหัว
headshot เลย
คุณธวัฒน์เหมือนแม่เห็นของคุณภูวนัยออกไปจากบ้านไม่หมดเลย
โอ้ยจอ
ทำไมอ่ะ
เห็นบอกว่าคุณภูวนัยจะไม่กลับมาที่นี่แล้วค่ะ
นั้นตายอ่ะนั้นตายอ่ะ
อย่างพ่อเนี่ยนะจะไล่ผมจากบ้าน ขนาดคนจะลาไปไหนสักวันเนี่ยพ่อยังไม่ยอมเลย
แต่คุณพวัตสั่งมาเองเลยนะคะ จริงค่ะ
ถุนหมด
สุดยอดเลยคุณพ่อ นี่ ฉันเคยบอกพ่อนะว่าไล่มันออกไปตั้งนานแล้วล่ะก็ยังเก็บมันอยู่ได้ ดีเหมือนกัน
ตรงนี้ด้วยเอาขึ้นไปทั้งหมดเลย พี่จ๋าทำเวลาหน่อยนะข้างบนอีกเยอะมาก อย่าลืมโซฟานะโซฟาด้วย
ไปโดนเลยเนี่ย
เหรอ
เรื่องงั้นไม่โดนอีกเหรอ
เออ
เออขึ้นอีก
โอ้ไม่โดนอีก ก็ไม่โดนนะต้องลงอีกเปล่า
ขนไปให้หมดเลยนะอย่าไปที่
เข้าไปใกล้แล้ว
เออเนี่ยโดนแน่เอ้า
ชุนหมด
เอามันหล่นวะเนี่ย อ๋อครับโอ้โหเต็ม
ยังมีอีกมั้งอยู่ในน้ำมั้ง ดูหน่อยดิ มีน้ำไหม ไม่เลยอ่ะ ไปไฟก่อนไหมอ่ะ ไม่มีแล้ว
อืม
ชื่อซอมบี้หมดครับ
อืม
เรียกเขาตกกระดาวไม่ได้ครับ
เออ
เพื่อนเราอยู่ไหนอ่ะ
เออ
อะไร เขาบอกว่าอะไร
ส่งฟรีทั่วไทย ช้อปปิ้ง12 birthday sale ถึง 15 ธันวาคมนี้เท่านั้น มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ
อ้าว ได้เลย ตูม
เราความแห้งไม่เท่ากัน แต่จะแห้งแบบไหนนีเวียก็มีตัวที่ใช่
เพื่อนเรา
ช่วยล็อกความชุ่มชื้นยาวนาน 24 ชั่วโมง พิเศษลดสูงสุด 35%ถึง 3 มกราคม 2500
ของโอติกไวท้อง ความคุ้มครองของโอ เกิดเป็นความอร่อยลงตัว ใหม่โอติกไวท้องครันชี่
ใหม่ Lifebuoy สบู่ละเอียดแบรนด์สุขอนามัยยอดขายอันดับหนึ่งของโลก มีจำหน่ายในไทยแล้ววันนี้ ด้วย Active Silver Plus ช่วยลดการสะสมแบคทีเรียและไวรัสได้ถึง 99.9%สะอาดไวไกลชัวร์ต้อง Lifebuoy นมผงตราหมีสูตรใหม่ มีทริปเปิลโปรให้ทั้ง DHA LGG และแคลเซียม 3 คุณประโยชน์ นมผงตราหมีมีทริปเปิลโปร
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เหมือนค่ะ
มีรสให้เลือกเยอะ
ใช่ มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ ยาสีฟันแห้งถังใช้นิดเดียวความสะอาด โรลเลอร์โคสเตอร์ ชีส จานเยอะขนาดนี้ใหม่ซันไลท์เอ็กซ์ตร้าด้วยเลมอนและมะนาวเขียว ช่วยขจัดคราบมันและล้างจานได้มากกว่า 5 เท่า คุ้มค่าประหยัดใหม่ซันไลท์เอ็กซ์ตร้าล้างจานได้มากกว่า 5 เท่า
ยังมีเยอะอ่ะ อ่ะ คุณต้องป้องกันไว้
อืม
ตรงนี้น่ากลัวมาก
อืม
นี่คือตัวนะ
อืม
มีคนอยู่ไหนด้วย มานี่เลยมานี่เร็ว ไม่มี ไม่เอาเหรอ โอ้โหไม่ มันน่ากลัวที่สุดเลยนะเนี่ย
เหรอ
เห็นแล้วก็น่ากลัว อย่าเข้าไปเลยนะคะ
อืม โอเค
น่าอันตรายมากอ้าว ของกัน
อืม
นี่คือทางแล้ว ครับ
เหรอ
ค่ะนี่ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
ครับ
น่ะทุกคนออกมาไปหมดแล้วก็เราต้องช่วยให้ค่ะ
โอเคครับ
เราต้องป้องกันไว้ด้วย
ครับ
ป้องกันยังไงอะ ป้องกันแบบนี้กัน
อืม โอ้
ลืม
เรา
ไม่มีอะไรแบบนี้
ถ้างั้นเราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วยกันสิคะ ผมจะทรมาน
ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็เช่าห้องคนเดียวตรงนั้นก็ได้
ป่าในชื่อของผม คงกระจายไปทั่วบริษัทครับ ต่อจากนี้ไป ผมก็มีทนายความให้เขาทำแบบ
ป้องกัน
ทำไมอะคะ
ป้องกันใช่ป่ะเนี่ย
ผมเอาเปรียบผมมากครับ
โอเค
เพราะครูอาจารย์ไปทั่วแล้ว
ห้องการเป็น แบบ
ตอนนี้ผมไม่มีงานทำอีกไม่นาน
กล่องกัน
เงินก็คงหมดครับ
เนี่ย
แบบกล่องนะเอ้า ไปตรงนี้อีกอ่ะ เลี้ยวไปตรงนั้นนะ
แล้วคุณจะให้แอร์ทิ้งคุณไปเหรอ คุณก็รู้ว่าแม่แอร์ทำอะไรกับแอร์บ้างอะ คุณยังจะให้แอร์ไปอีกเหรอ คุณเข้าใจไหมครับ ว่าความลำบาก มันทำลายชีวิตคุณอยู่ และที่คุณอยู่ตอนนี้ มันยังไม่ลำบากเลยนะครับ แต่แอร์รักแม่นะคะ แอร์ขอแค่ให้ไปอยู่ด้วยกันน่ะ
เอาแบบกล่องนะค่ะ
ครับ
ไม่อยากเอากล่องนะ
โอเค
คุณคิดเหมือนที่คนอื่นเขาคิดกันบ้างได้ไหม คุณเคยมีชีวิตที่ดี มีหน้ามีตาในสังคม
โอ้อีก2 นาทีพอนะอีก2 นาทีจะจบแล้วนะ
โอเค
อีก2
สองทีใช่เปล่า โอเคไม่
คนอย่างผม ที่ไม่มีแม้กระทั่งโอกาส ที่จะฝันในชีวิตดีๆแบบนั้นหรอก
สองทีนะ
อ่า
ต้องมีอีกด้วยนะค่ะ
เออครับ
เอ๊ยยังซ่อมไม่เสร็จ
เออ
คุณต้องอดมื้อกินมื้อ คุณทนได้ไหม คุณจะออกไปทำงานเย็บปุ๋ยแบบนั้นเหรอครับ
โอเคเสร็จแล้ว นี่คือลองซ่อมไม่เสร็จนะครับ
ครับ
ยังมีคลิปอีกนะครับบ๊ายบาย
บาย